อะไรมึงไอ้แซมไอ้เหี้ย
เอาเลยนะเอาเลย
โอ้โหดูด่าดิ
ฝาด
เอ้ย เอ้ยเฮียเอ้ยไม่ไม่ไม่
เออ
ไม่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 ไอ้สัตว์เสียงดังเลย
อีกแล้วเหรอ ผมผมด้วย ผมผมด้วยอีกแล้วเหรอเหี้ยอะไรวะเนี่ย ครับพี่
เริ่มอ่ะ
ไอพร
สายเสริมสายเสริม
ไงเสริมบ่อยกูเสริมบ่อยแล้วเห็นหลายรอบแล้วเสริมบ่อย
มึงมึงรู้ไหมวันวันวันแรกอ่ะ พี่ทำหรือเปล่าพี่เป็นคนสั่งมันหรือเปล่าพี่ยอมรับเลยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำไอ้เหี้ยเลย
ไม่พี่ผมจะบอก
เอ้าคือกูทำเชี่ยอะไร
ไม่ที่ผมอธิบายคือพี่เข้าใจไหมว่าคือ ตอนที่พี่เฉินเขาพูดแบบจริงจังอ่ะผมคิดว่าน้องมันจะเดินออกไงผมคิดว่าพี่เรืองอันนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นพี่เรืองอ่ะเรื่องมันอาจจะไม่มันอาจจะแบบ ไม่ต้องถึงขนาด
ล่อ
ก็สงสารน้องมันไง
ล่อแล้วถ้าถ้ามันเป็นเรื่องแล้วมันโดนไล่ออกไหลสัตว์
อ้าวถ้าพี่โดนออกก็โดนไล่ออกไปดิน้องมันก็ไม่โดนไล่ออกไงพี่อยู่มานานแล้วอ่ะ
ไม่แต่เสียงมึงแหลมมาเลยพี่เมื่อกี้
เลยนี่นั่งพิงตรงนี้ตรงนี้
หลายเที่ยแล้วหลายเที่ยแล้ว
มันหลายเที่ยแล้ว
พิงตรงนี้
เสียงมันแหลมตลอดเลย
ไม่เรื่องไหนเรื่องไหนเรื่องไหนไม่มีพี่มินนะแม่งแม่งเอาเราสุดอ่ะเรา
ไอสัตว์
เออ
เนี่ยนี่
ฝั่งไหนถูกแบบเหมือนเหมือนฝั่งนั้นเป็นฝั่งแบบอยู่ฝั่งนั้นเลยงงงงจริง
เฮีย สันดาน
สันดานไพ่
ไอ้พี่เรื่องมันมีคนแหลมเมื่อกี้ แหลมเหรอแหลมแหลมเลยดูดิเสริมเนี่ยอย่าเสริมดิ ไม่มึงอ่ะมึงอ่ะเสริมนะไอ้แซมเมื่อกี้พี่เรื่องเขาด่ากูอยู่
พี่จะโยนทำไมอ่ะพี่แซม
นั่นไม่แล้วมึงมีเฮียอะไรปะล่ะ
อ่าดูดิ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  ดูดิดูดิ
บ้านที่นี่ตลกอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยพี่บังพี่บังพี่บังคุยหน่อยพี่บังคุยบ้านหน่อยดิ พี่บังคุยนะ
บ้านที่นี่หาเลย เฮ้ย จบแล้ว
พี่เทเอ้ย ปะมี ป้าหนูล่ะ
นั่น เออไปไหนนนท์
ป้าหนูทำอะไรเด้ยป๊าป๊า
เกล
นี่ทำอะไรกันอ่ะ หนูสวยไหมหนูเดินแต่งตัวสิ ทำไม
เรื่องป้าคุยกับลูกอยู่
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมาไปตรงนะไปสภาก่อน
ไม่ดูลูกไหนอ่ะมันมีลูกอีกแล้วเหรอ
ใช่ป้าคุยกับลูกอยู่
ป๊ามีที่ไหนป๊าไม่มียังไง
ป้าคุยกับลูกอยู่จริง
แล้วมันเบลค่ะม้ามันรู้จักหมูเลยนะ หนูไม่ยอมด้วยไม่รู้อะไร
ๆอยากรู้จักเหรอ
มีลูกหนูอยากรู้จัก
อยากรู้จักเหรอ
อยาก
เอ่อต้องทำความรู้จักที่อื่นอ่ะ
ไม่อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
จามจาม
ป๊าม้าหนูน่ารักไหมพี่เทนหนูน่ารักไหม
น่ารักครับ แต่หมวกพี่น่ารักกว่า
โอ้ น่ารักจริงแต่ก็น่ารักจริงแต่นี้วันเกิดลุงหลงเนาะ
ใช่วันเกิดพี่หลง
แล้วลุงหนูไหนอ่ะ
พี่หลงไม่เข้าประเทศ
อ้าวแล้วหนูจะนับพี่ birthday ลุงยังไงอ่ะ
ทำไมได้ไปครับ
จะเป็นตุนดังเอาซื้อเค้กก่อน
บัง วาโลปะ
อะไร
Channel switched.
ก็กลุ่มที่อะไรกัน
ไอเกียร์เล่นบ่ ไอเกียร์พี่เล่นบ่
เอาดิเอาดิ
หาเลยลุงหลงเนี่ยลุงหลง ลุงหลง
ป้าคุยกับไอ้นี่อยู่เกลป้าคุยกับลูกอยู่แป๊บนึงป้าคุยกับลูกอยู่
ป้า
จริงป้าคุยกับลูกอยู่จริง เอาเปิดเปิดดูดิเปิดดูดิอยากรู้อะอยากรู้จักลูกเหรอ ลูกป้าเลยอันนี้ลูกรักเลย
อ้ามันไม่เรียกหนูหนูมาด้วยนะเนี่ยหนูไม่ดอม
ใช่ใช่
พี่พูดเอง
พี่โทพี่
ว่าน้อง
ลูกรักจริง ลูกรักจริง
เอากล่องคืนไหมพี่ ผมยังไม่ได้
หกสองหก
เดี๋ยวนะผมเบิ่งก่อนผมอยู่ในตู้อีกสองกล่องอ่ะ ผมเหลืออยู่
เอาทีเดียวก็ได้
ไปพี่ได้พี่
ไม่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 
ขอมองเห็นทางมั้งนี่
ไม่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 
เจ้าเดิม
ให้กูดูทางบ้าง
เออสองล้าน
ไอคนนั้นชื่ออะไรนะแบลลี่ปะ
เหมือนโดนทุกวันเลย
เหมือนเหมือนเป็นกระสอบทรายพี่เฉินระบายอารมณ์ว่ะเอาจริงด้วย มาทุกวัน โดนทุกวัน
ชอบมั้ง
เออมาทุกวันโดนทุกวันโดนไม่หยุดเลยอ่ะ
คุยกับพี่โจเลยพี่เรื่อง ไม่มีไม่อยากฟังพี่
โทนี่พี่รอนอนแล้วกัน
ได้พี่ไปดิ
ไอเทสมานี่ไอเทสมานี่
อะไรไอเทสอีกแล้ว
พี่โทนี่ป่ะครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอมาเอง
อ๋อสวัสดีน้องเป็นไงบ้าง
พี่ลูกผม
สวัสดีครับกลับมานี่เหรอ
ใช่ผมกลับมาเล่นมาเลี้ยงลูกกับพี่
เออน่ารักดี เจอกันน้อง
เข้ามาก็แบบรีรีตอมอเข้ามาคือโดนหมอโดนหมอเรียกก่อนเลยอันดับแรก ออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึงสิบวิตำรวจประกาศเรียก เรียกไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ โดนอีกโดน
พี่ไกด์
สองแสนนี่ของ
ลูกป๋าลูกรัก
ไอซูเล่นเปล่า
เห็นว่าม้ามีลูกคนใหม่
ก็เนี่ยลูก
ครับพี่
ลูกรัก
เล่นป่ะน้อง
โทนไม่ใช่เป็นแมวอะไรมันมัน
ว้า
ไม่เป็นไร
อะไรลูก
อ๋อได้ครับ
ลูกรักเลย
เกียดูมัดวะ ตอนไหนอะพี่
อาม้าหนูขอถามหน่อย
ว่า
สมมุติใช่ไหมหนูเข้าตู้ไปใช่ไหม หนูเข้าตู้ไปแล้วก็หนูเด๋อแล้วก็จำความไม่ได้ลืมพ่อตัวเองลืมแม่ตัวเองลืมหมดเลยม้าจะมาบอกความจำให้หนูหรือเปล่า
สบายเลยดิ
สบายดี
ม้าจะมาบ้านเหรอม้าจะมาดูแลหนูใช่ไหมหมา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่
พี่ตรงนี้พี่เกียร์
แต่ใช่ชื่อพี่เกียร์นะชื่อพี่โทนี่
ม้าไม่รักหนูเหรอม้าหนูถ้าคนหนึ่งมาป้อนหนูเป็นลูกเขาล่ะม้าไม่หวงหนูเหรอม้าไม่หวงหนูบ้าเหรอ
เอ้าสรุปว่าไงเนี่ย
ถึงเวลาที่คนอื่นรับหนูเป็นพ่อแม่แล้วเหรอ
ม้าไม่หวงหนูเหรอม้ามีไม่หวงหนูเหรอถ้าหนูมันเป็นลูกคนหนู
สรุปว่าไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นหนูเออหนูจำความไม่ได้ใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้หนูสมมุติหนูยังไม่เด๋อแต่ถ้าหนูเด๋อไปไง
โอ้ย
ม้าจะไม่
อ๋อสมมติเหรอ
นี่
นี่ไงป๋าเองป๋าเองหมาไงป๋าเอง
ใช่ สมมุติอยู่ ไม่ต้องห่วง
เรื่องจริงอ่ะ
อะไรจริง
พี่เกียร์พี่โทนี่ไงลูก
พี่เกียร์พี่โทนี่
ได้น้องมิเกล
เฮ้ย
แล้วหนูลองลองเรียกดูลองเรียกดู พี่เกียร์พี่โทนี่ลองเรียกสิ
พี่เกียร์พี่โทนี่
ว่าไงน้องเกล
ว่าไงครับน้องเกล
หนูไม่เอาหนูไม่เป็นแบบนี้หนูไม่ดาวนะ
ลองเรียกนะศิลาลองเรียกอะไรดูอาจจะเรียกน้องก็เลย
พี่ศิลาแบบนั้นเหรอ
เออ
พี่ศิลาอย่างเงี้ย
ไม่ดาวอ่ะไม่เอา
เนี่ย
งั้นหนูไม่เด้อ
เอ้าสรุปจะเอ๋อไหม
หนูจะจำได้หนูจะจำได้หนูจะเอาความจำหนูมาด้วยตลอดไม่งั้นหนูก็จะว่ามันตกมันลูกทนดื้อ
เฮ้ยเป็นสีคิงปะ
ก็ดูดีบ้าทำไมไม่เอาหนูซ้ำบา
พี่เรื่องวันนี้เครียดเดี๋ยวไปลงกับพวกแม่งหน่อยสิ
เอาเรื่องสมมุติไงลูก
มันสมมุติเออ
ถามแล้วถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ
ไม่จริงไงมัน
ไม่เกิดขึ้นไง
เออยังไม่เกิดขึ้นเลย
เอ๊
โอเค
หนูก็ดูว่าไม่เอาดีกว่า
ลองดูดิลองดูดิเข้าตู้อีกรอบหนึ่งลองลองลองลืมดู
แต่เราน่าจะชง
ลองลืมดู
ว่าหนูลืมแล้วป้ากับหมาต้องแบบว่าไม่รักหนูไว้ไม่ดอกไม่ดอมบอกหนูว่าหนูเป็นลูก
มันไม่เกิดขึ้นเลยเออ
มันไม่เกิดขึ้นหรอกลูกไอ้คุณเล่นปะเนี่ย
พี่รออยู่เนี่ย
โอเคไปดิ
มันจะเล้าเฉินดิเล้าเฉินดิ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เล้าเฉินตัวหามดิ
เอาเล่นถ้าเราจริงอ่ะ
ป้าหนู
แล้วเป็นเฮียแดกเฮียอะไรสัก
ก็เป็นเฮียอะไรอ่ะ
น่ารักหนูน่ารักไงลูก
นี่ไงหวัดดีเฮียคุณยัง
หวัดดีนะเออหวัดดีนะไอ้เหี้ยคุณ
เป็นชื่อคนอื่นมันไม่หาขนาดนี้วะ
เฮ้ยมึงทำ
อย่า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 ตีลูกอย่าตีหลานพี่อย่าตีหลาน
หลานมึงเว้ยเพื่อน
อ้าหนูไปหลายรูนะ
หลานเชี่ยสัก
เอาตอบเลยมิเกล
ลุงหนีเหี้ย
เกล
อ่ะขอโทษนะ
แล้วพี่ไปด่าหลานทำไมอ่ะพี่คุณ
อืมมึงด่า
พูดชื่อมิเกลเลยหลานกูก็มีเยอะแยะ
ก็มีอยู่คนเดียวตรงเนี้ย
เออพูดล่ะเฮีย
พี่ด่าเทสทำไมอ่ะ
ไอเทสไม่ได้ด่ามิเกลนี่
แล้วพี่ด่าผมทำไมล่ะ
อ้าว
ไอ้ลุงเหี้ยลุงเหี้ย
ด่าใครเกล
อ๋อมีลุงด้านหลายคนนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโอเค
โอเค
บังเอิญแหละพี่บังเอิญบังเอิญ
ถ้าถ้าเกลด่าพี่บอกผมเลยพี่
เออไอ้คุณเกลด่ามึงบอกกูเพื่อน
ไอ้คุณ แค่นั้นนะ
ถูกเพื่อน
เกลป้ามึงเจ้าชู้เหรอวะ
ไม่พ่อหนูพ่อหนูไม่ได้เจ้าชู้แต่ว่าพ่อหนูหน้าตาดีสาวๆด้วยเราชอบ
ถูก
อ๋อ
หนูไงที่หนูสวย
เฮ้ยโควิดปะ
อืม
อะไรมันติดอยู่ในอะไรมันติดอยู่ในปากลูกมึงไว้ไอ้เกียร์
ทำไม
อืมทำไม
เออทำไม
อมอมยิ้มแล้วมันผิดตรงไหน
เออทำไม ถูกไอไปดีมเงาดิ
ฮะผมก็อมอยู่เนี่ยอมยิ้มเนี่ยผิดตรงไหน
มึงทำไมมึงทำไมไอ้เหี้ยคุณ
เอาไม่ได้แซวเล่นไปเฉยเพื่อนไม่มีอะไรหรอก
โอเค
พี่เฉินเขาไปไหนละ
ลูกมึงชอบเชฟแบบแนวเชฟบะด้วยมันเต้นไม่หยุดเลย มึงไม่รู้เลยเหรอวันนั้นอ่ะที่ไป meeting รอบนั้นอ่ะเต้นไม่หยุดเลย
รอบนั้นกูไม่ได้ไปถ่ายรูปอ่ะ
จับไมค์ไม่หยุดเลยนะช่วงนั้น
วันไหนวันไหนไว้ฝัด
meeting ดูไว้ไง
อ๋ออ๋อ
ลูกมึงลูกลูกมึงจับไมค์ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ใช่เหรอ
ชิปไปเอารถป่ะ
กูไม่อยู่
อย่างแรงเลย
ซื้อบัตรเอารถมา
มึงจะรู้เฮียอะไรล่ะ
ไอ้เฮียกูง่วงไอ้สัตว์
ไอ้พันเอาไว้ใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่มันไม่มีใครเอาอ่ะ
ไอ้เทสมาเอาดิ